ตั้งแต่ปีหน้านะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป เมื่อพระราหูยกย้ายจากราศีมีนไปราศีกุมนะคะ เข้าเรือนลาภะโลก เป็นเกษตร โหราศาสตร์จะเฟื่องฟูค่ะ แถมตอนนั้นดาวมฤตยูยังเป็นศูนย์พาหะของดวงเมืองประเทศไทย และดวงโลกด้วย ใครศึกษาโหราศาสตร์นะคะ ใครที่ชอบศาสตร์เนี้ยจะดวงดีเฟื่องฟูค่ะ หมอดูเนี่ยจะมีลูกค้าเยอะนะคะ การใช้บริการโหราศาสตร์เนี่ยจะขายดีมากค่ะ แต่ก็มีข้อเสียนะคะ เพราะว่าพระราหูนอกจากหมายถึงโหราศาสตร์เสี่ยงทายเกี่ยวกับไพ่ต่างๆนะคะ ยังหมายถึงมิจฉาชีพด้วย พวกมิจฉาชีพนี่จะดวงดีนะคะ แล้วก็ทำอะไรก็มือขึ้น จะมีคนเนี่ยถูกมิจฉาชีพหลอกลวงมากมายเลยค่ะ คนดีๆนี่แทบจะอยู่ในสังคมนี้ไม่ได้เลยนะคะ ดาวพฤหัสบดีปีหน้าก็เป็นประอีกนะคะ แต่มันก็ยังดีที่มันเป็นอุจจาวิราชด้วย ก็จะมีคนดีต่างๆนี่มาปราบมารค่ะ คนที่ปราบมารได้ก็จะเป็นเซียนแล้วก็ได้รับการยกย่องอย่างมากเลยนะคะ